เฮ้ยว่าไงเพื่อน
โย่มาไงวะเนี่ย
สบายดีปะเนี่ย
สบายดี
เฮ้ยฉันไม่ได้ลืมเลยนะ
อะไรวะ
สุขสันต์วันเกิด
ขอบใจมากเพื่อนอ้าว
<laughs> วู้ <laughs> เราจะปาร์ตี้กัน
ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากนะเพื่อนแต่ฉันอยากอยู่กับแฟนมากกว่าว่ะ
ฮะแกมีแฟนเมื่อไหร่วะ
มอนิก้าไง เราคบกันได้2 วันก่อน
ฮะ เดี๋ยวก่อนใช่เด็กเชียร์เบียร์ที่หลอกเอาเงินคนไปทั่วไหมอันว่าคิดไงถึงไปคบกับเธอวะ
มันไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วเพื่อนเธอเปลี่ยนไปแล้ว
โอเคโอเคถ้านายมีความสุขนะ ก็นะนายมีความสุขก็ดีแล้ว
<laughs> ไงจะที่รัก
ที่รัก ขอฉันยืมรถคุณหน่อยได้ไหม
ทำไมเธอไม่ใช้รถเธอล่ะ
ก็รถฉันมันเก่ารถคุณมันใหม่
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละที่รักผมรักคุณนะ <laughs> เธอโคตรน่ารัก
เพื่อนมึงบ้าหรือเปล่า
อะไร
เธอหลอกใช้นายอยู่
เฮ้ยนายจะรีบตัดสินใจคนไม่ได้นะเว้ย
หิวตีนวัยรุ่น
ไงจ๊ะคนสวย
เฮ้ รหัส ATM เธออะไรนะ
ชัดเลย
4215จ้ะ
มึงให้รหัส ATM เธอเนี่ยนะ
นี่มันไม่ใช่อย่างที่มึงคิด
อ๋อเหรอก็เห็นกันอยู่ว่าเธอหลอกใช้แกนั่นรหัส ATM นะเว้ย
ฉันรู้แล้วนะ
รู้อะไร
นายมันอิจฉา
อิจฉาเหรอฉันเนี่ยนะ
ไม่ต้องมาเถียงนะ
ฉันเป็นห่วงแกนะ
นายใช้มือมานาน
ฉันไม่เคยอิจฉาแกฉันรู้จักแกมานานอันวาแต่เธอคบกับแกได้แค่2 วัน
อ่าฮะ เฮ้ที่รักเธอทำอะไรอยู่เดี๋ยวฉันจะเข้าไปหาเธอนะเห็นหรือยังนายต้องได้เจอเธอก่อน
โอเคก็ได้
เฮ้ที่รัก นี่เพื่อนผมชื่ออดัม
เฮ้
คุณเป็นไงบ้างที่รัก
กุญแจรถ
นี่ครับขอบใจ ฉันบอกแล้วไงว่าเธอเป็นคนที่ใช้ได้
ใช้ได้กับผีกันดิ
ทำไมวะ
เธอไม่เห็นฉันมีตัวตนได้ซ้ำและนายก็ นี่มันวันเกิดของนายนะเพื่อนแต่เธอไม่สนใจนายแม้แต่นิดเดียวเลย
สงสัยเธอคงเป็นเมนมั้งเพื่อนอย่าไปคิดมากนะไม่มีอะไร
นี่นายตั้งใจฟังฉันให้ดีอันวะ เธอเอารหัส ATM ของนายไป เธอกินอาหารของนายจนหมดเธอจะเอาทุกอย่างจากนายแม้กระทั่งบ้านหลังนี้
ครับที่รัก
เฮ้ย กุญแจบ้านเธออยู่ไหน ที่รัก ฮัลโหล ได้ยินหรือเปล่า
ถ้าฉันเดินออกจากประตูบ้านแกเมื่อไรแกจะไม่ได้เห็นหน้าฉันอีกเลย แต่ถ้าแกเชื่อใจฉันบอกเลิกเธอซะนายพูดถูกขอบใจ
เบาๆเจ็บหัวนมฉันควรจะพูดยังไง
เมื่อนายเจอเธอ นายจะต้องมองหน้าของเธอแล้วนายก็พูดว่าเราจบกันไอ้หน้าเงิน
โอเคไอ้หน้าเงิน
เราเลิกกัน
เราเลิกกัน
ใช่แสดงให้ฉันเห็นหน่อย
เฮ้มอนิก้า เราจบกัน เป็นไง
โคตรเชี่ยเลยนี่ใช้มันจากข้างในดุเข้าไว้ดู
โอเค
นั่นแหละแบบนั้นแสดงให้ฉันเห็นที
เฮ้มอนิก้าเราจบกัน
ยังเถื่อนไม่พอเอาเถื่อนกว่านี้ ดีดี ใช่
อีดอกมอนิก้าเราจบกันไว้
ใช่มันต้องแบบนี้
เป็นไง
เอาเลยเอาเลย
อีดอกมอนิก้าเราจบกันไว้
Happy birthday เธอพูดอะไรนะ
หยุด เอาไงดีวะ
ก็ทำตามแผนดิ บอกไปว่าอยากเลิกกับเธอ
ผมบอกว่าเราจบกัน
ทำไมล่ะ
ผมรู้ว่าคุณหลอกใช้เงินผม
คุณพูดบ้าอะไรของคุณ
คุณเอารถผมไปทำไม
ที่ฉันเอารถไปก็เพื่อให้คุณไม่ออกไปไหน ฉันจะได้เซอร์ไพรส์คุณ
ยังไง
ถามเรื่อง credit card ดิ รหัส ATM ไง
แล้วรหัส ATM ผมล่ะคุณเอาไปทำอะไร
คุณบอกว่ารหัส ATM ของคุณเป็นเหมือนเลขนำโชค ฉันเลยขอรหัสคุณไปทำเสื้อคู่ ฉันหวังว่าคุณจะชอบ
เชี่ย นี่มันอะไรวะอดัม
อาหารเนี่ยแล้วอาหารล่ะ เธอกินอาหารของนาย
โอเคแล้วเรื่องอาหารล่ะจะว่าไง
ฉันตั้งใจกินมันให้หมด เพื่อที่จะได้ทำแซนด์วิชที่เธอชอบไงคะที่รัก
เพราะมึงคนเดียวทำไมถึงเอากุญแจบ้านผมไปที่รัก
ใจเย็น ฉันแค่อยากให้แน่ใจว่าคุณไม่ล็อกประตู นี่ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้
ออกไปจากบ้านฉัน
มันต้องมีบางอย่างผิดพลาด
ใส่หัวไปซะ เดี๋ยวนี้
ฉันขอโทษเพื่อน ผมขอโทษโอเค
ที่คิดว่าคุณเป็นพวกรักผมเพราะเงิน แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ผมแค่อยากจะบอกคุณว่าผมรักคุณมากยกโทษให้ผมเถอะนะผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ นะ
ฉันยกโทษให้เธอ ซึ้ง เอ้าฉันมีอีกอย่างเซอร์ไพรส์คุณด้วย คุณจะต้องชอบมันแน่เลย ห้ามแอบดูล่ะ คุณนี่เซอร์ไพรส์จริงๆเลย คุณซื้อทีวีมาให้ผมเหรอ?